ฮัลโหล กลับมาอยู่กับเราอีกแล้ว นี่ วันนี้เราจะไปไหน
ไป บังเก
ไปพังเกล้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ วันนี้เราจะไปดูพังเกล้เขาเพิ่งทำพังเกล้ใหม่แล้วเราก็ ไม่ได้ไปหลายปีแล้วอะเราก็จะไปดูว่าเดี๋ยวนี้มันมีอะไร ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาไหมแต่ที่ดูก็คือมันต้องมีแหละเพราะว่าเขาเพิ่งมีแผนทำบ่อใหม่ เจาะบ่อให้ลึกกว่าเดิมเดี๋ยวก็ไปดูกันจ้า เธอจะมาคันกันตรงนี้เลย <laughs> ไม่ได้บ้าง ไป ไป ไม่เสียเวลาไป
เดินไปเหรอ
ไปกันเลยเดินไปสิเธอจะขี่รถไปเหรอ ไป เราจะเดินไป เดินไป
ไม่ใช่ ไหน
ตรงนี้เลย ของพี่ตานำเร็ว พี่ตานำเราไป
ไม่
โอ้โหทางแบบเราก็ลื่นมาก่อน <laughs> ฮะ ฉี่แล้วมา โอ้โห บันไดก็ยังคงอยู่
ตรงนี้คือสับเป็นเว
สปริงเวย์ สปริงเวย์ที่ไม่มีน้ำเลย ดู ไม่มีน้ำเลย มันแห้งมาก ขนาดฝนตกทุกวัน ไม่ได้ช่วยให้มันเก็บน้ำได้เลย
ต้นไม้
มีแต่หญ้า
กลางหนูอะ มาถึงนี่น้ำเต็มเลย
แต่ก่อนนะตอนเด็กๆนะนู่นสปริงเวย์นู่น เล่นนู่นแต่ว่าตอนนี้โตแล้ว น้ำก็ไม่มีแล้วด้วย ก็ไม่มาอีก เราไม่ต้องไปเหยียบตรงนั้นมันสกปรกเอามาโอเคนะ ความหินความเหินอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด
น้ำอะไร
มันไม่รอเลย มันวิ่งกันอย่างกับอะไรเลย มึงตัวยังไงจื้อมาเกาอะ มันไม่มีน้ำเลย น้ำมันมีอยู่ไกลๆแล้วนั่นมันก็คือ หญ้าเหียบเหียเบอร์นี่ ต้องเข้าไปข้างใน ไม่เข้าดีกว่า
ไม่อยาก
นี่ไงเขาลงทางนี้ไงเราเจอทางลงแล้ว
ไปลงกัน
ค่อยๆ มา มันโอ้ย
นี่ไงมีน้ำผึ้ง
โอ้โห
มันลงยากจัง ลงมาได้ด้วย
ดูให้ดู ยายหมอพรของเราสิ ยายหมอพรของเราไม่กลัวเลย
ได้ถึงแล้ว โอ้มีน้ำเยอะมากเลย
เธออยากเล่นน้ำไหม
ไม่ มันตายอยู่ มันตายเลย อยู่ตรงไหนฉันอยากสิ
อุ้ยมีปลาเยอะอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
ปลาแบบกระจุ่มกระจุ่มเลย
ตอนนี้เด็กป.3 ป.4 ก็เล่นได้นะ นะปองนะ
เรามา เช็คกับดัก ไม่ได้ปลาเลยโว้ได้นี่หว่าอุ้ย
เอามาให้หนูหน่อย เอามาให้หนู
บอลหนีบอล อุ้ยดูมันได้ปลาด้วยอ่ะ
เอามาให้หน่อยเอามา เอามา เอามาให้หน่อย
โอ้ยจือมอง
เอาไว้ในขวานดีกว่า
ดูสิ เรามาแบบงูงูปลาปลาแล้วเราก็มาขโมยปลาเขา
เอาไป
อุ้ย มันมีปลาอยู่ข้างใน หยิบออกมาเล่นๆนะ แต่ มันได้ปลาจริงๆเว้ยแต่ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
แต่ทำไมไม่จับไปเลี้ยงอ่ะ
จะไปเลี้ยงไม่ได้ให้มันอยู่ที่ธรรมชาติของมัน คือถ้าเจ้าของมาเห็นนะเราไม่ได้ขโมยนะเราเอาคืนนะ ปล่อยน้องสู่ธรรมชาติ
ไม่เคยมาเลยอ่ะ
นี่เราไม่ได้ตั้งใจหยิบให้มันอะไรนะเราก็แค่หยิบออกมาแล้วคือแบบ
อุ้ยมีน้อง
มันมีอ่ะ เอาน้องคืนที่เดิม
เอาที่กลับที่เดิม
ไม่เอาน้องขึ้นมา กลับคืนที่เดิม นี่มีที่ไหนอีก
อุ้ยอุ้ยมันลื่นด้วยอ่ะ อุ้ยอุ้ย
เธอจะห้อยอะไรของเธอนักหนาฮะ ไป ที่อื่นต่อ
น่าจะหวังความเปียกแล้วมั้ง
ไปที่อื่น ต่อ ไปที่อื่นต่อ
อยากอาบน้ำจัง
โอ้มีตาข่ายดักปลาด้วย อืม ในบอลเลอร์บัตเทอร์นี่
เอาไปลอยกระทงเลย
ลอยกระทงไม่ได้
ทำได้ เอาไปทิ้งได้ไหม
สวยเด้อ
เอาไปทิ้งไหม
แต่กูอยากอาบน้ำ
โอ้ว่าไม่ได้
อยากอาบน้ำจังเลย ไม่ได้
เนี่ย
ทำไมผมแก้วหู ผมไม่ยอมผู้ชาย
โอ้
เล่นน้ำตรงนั้นด้วยอ่ะ
คือมันแบบ
งดงาม
มันสวยมาก มันสวยมาก สวยจริงๆ ดูสาคือแบบอ๋อถ่าย MV ได้เลยอ่ะ
อยากอาบน้ำมากจัง
ไม่อาบ อาบไม่ได้
อะไร
หันมานี่สิ ไปเร็วๆเออทุกเรียกกันชอบมา
เห็นปลาแล้วมันอยู่ไหนวะ ไม่ได้ดูเลย
ไม่เล่นไม่เล่น นี่คือวานเกยตื้น โอ้ยจะรู้เหรอก็กะ เออจะเป็นนางเงือกเหรอ โอ้ยนางเงือกล้มแล้ว สนุกไหม
สนุก
สนุกมากเลยตอนนี้ไปเล่นต่อ
ไปเล่นที่ไหน
เออ เล่นน้ำอีกแล้ว
ถ้าสับปริงเวนน้ำมา กูจะเล่นที่สับปริงเวนอย่างเดียว
สปริงเวย์ไม่มีน้ำมาสักทีไง
อืม